วันที่หกเดือนหกที่ผ่านมานะผมจัดตัวนี้มาอีกตัวหนึ่งทุกคนตัวนี้คือ Samsung เอส ยี่สิบสี่ Ultra ราคาที่ผมได้มาไม่ถึง สามหมื่นห้าพัน นะทุกคน สามหมื่นสี่พัน กว่าแล้วก็ผมซื้อประกันอุบัติเหตุเพิ่ม หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม บาทราคาก็ สามหมื่นห้าพัน กว่าๆนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าของที่ได้มาตรงปกไหมมาลุ้นพร้อมกันเลยนะครับ นี่เครื่องไหนสั่งมาแพงนะต้องแกะดูพร้อมกันทุกคน โอ้โหเป็นไงล่ะเครื่อง สามหมื่น กว่า มากันแบบนี้ แท้แดน นี่ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Ultra ผมสั่งสีไทเทเนียมเกรย์แรมสิบสองกิก รอมสองร้อยห้าสิบหกกิก ต้องบอกก่อนว่าถ้าเป็นราคาปกตินะ สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทถ้าเป็นราคาในออนไลน์ สี่หมื่นเก้าร้อย บาทแล้วก็ถ้าเป็นช่องทางออนไลน์ช่วงเทศกาล สามหมื่นสี่พัน กว่าอ่ะตีเป็น สามหมื่นห้าพัน กว่าก็แล้วกันรวมประกันด้วย เราจะได้อุ่นใจนะครับมา กล่องก็มากันบางๆแบบนี้เลยนะ Samsung เขารักโลกนะครับ <laughs> ไม่รักเงินในกระเป๋าผมเลย <laughs> อ่ะดูพร้อมกันนะ นี่ รักโลกนะครับอะแดปตรงอะแดปเตอร์นี่ไม่มีมา ฟิล์มไม่มีแถม เคสก็ไม่มีแถม <laughs> อุ้ยเมื่อกี้เกือบตกเนี่ยดูว้าวทุกคนสวยไหม นี่ เดี๋ยวนะ มัน นี่มันมีอะไรข้างในอยู่นะนี่ไงทุกคน นานๆจะได้รีวิว Samsung นะครับ ก็ดูอุปกรณ์ข้างในกันนะ อ๋อ คือยังไง โอเคแล้ว เดี๋ยวนะ เข็มจิ้มซิมจะเอาออกมายังไงเนี่ย อ๋อนี่เขาเลื่อนได้ <laughs> โถ อ่ะหมดแล้วนะ นี่อุปกรณ์ในกล่องนะครับก็จะมีเข็มจิ้มซิมวิธีการใช้งานนะแบบนี้เลยนะหลายๆคนใช้ผิดผมต้อง เนี่ยผมต้องบอกทุกครั้งเลยเนี่ยเข็มจิ้มซิมนะครับเขาใช้งานแบบนี้ แบบนี้นะครับถึงจะถูกเข็มจิ้มซิม <laughs> ไม่น่าเล่นเลย <laughs> มาแล้วก็มีคู่มือนะครับคู่มือต่างๆนานาอะไรประมาณนี้เราไม่อ่านกันอยู่แล้วแหละแล้วก็สายชาร์จ สายชาร์จ Type C โอ้โหมาสวยเลยนะอันนี้ของแท้นะมันมากับตัวเครื่องอะทุกคนแล้วก็มาดูที่ตัวกล่องเอ้ยไม่ใช่แล้วก็มาดูที่ตัวมือถือ ดูดิเป็นการรีวิวที่เร็วมากเพราะว่าอุปกรณ์ในกล่องมันไม่มีอะไรเลยทุกคน อ่ะมาดูที่ตัวเครื่อง อ่าผมเช็คคร่าวๆก็แล้วกันเนาะสเปคนี่คงไม่ต้องบอกก็ได้นะครับเพราะว่ารีวิวนี่น่าจะมีเกือบทุกช่องทางแล้วแหละอันนี้ก็เป็นการรีวิวว่าผมสั่งซื้อมาจากช่องทางออนไลน์ก็แล้วกันนะครับก็นี่สั่งซื้อมาเองเลยนะ สีไทเทเนียมเกนะครับ นี่ S Pen S Pen อ่าอ่าเราต้องเช็คด้วยนะมันต้องอยู่ประมาณนี้หรือเปล่า ก็อยู่ในระดับที่รับได้ไม่มีปัญหาอะไรนะ แกะดูนะครับนี่สติกเกอร์กันรอยลอกฟ้าบ สวยงาม เขาไม่มีฟิล์มแถมมาให้เรานะทุกคน อืมนี่นี่นี่ เช็คก่อนนะครับว่าจอห่างไหม อ่าจอไม่ห่างนะทุกคน จอไม่ห่างอืมใช้ได้อยู่ เพราะว่าผมเห็นในกลุ่มนะในกลุ่มก็จะมีแบบว่าจอเด้งโผล่ออกมาตัวนี้ไม่มีนะไม่มีเอฟเฟกต์นะก็ถือว่าโชคดีนะครับ มาลองเปิดเครื่องดู Samsung Galaxy Powered by Android นี่มา ฟ้าบ ถ้าบอกไม่ลื่นนี่ตีมือเลยนะไม่ได้นะนี่ เอส ยี่สิบสี่ Ultra นะครับ <laughs> พร้อมแล้วเสร็จแล้วนี่มาแล้วนะครับทุกคนตัวนี้ One ยู ไอ เวอร์ชัน หกจุดหนึ่ง Android สิบสี่ ดูนะครับ เช็คเลยนะ โอเค Android สิบสี่ ของแท้ แท้อยู่แล้วแหละ กดปุ๊บดึงออกนี่ดูนะ เด ว้าวเฮ้ยเขียนดีสัมผัสดีทุกคน แล้วเขาจะมีเสียงฟิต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 ให้เราด้วยนะ <laughs> ใช้ได้ไหม feeling นี่ดีมาก ถ้าใครชอบจดชอบโน้ตนะ โอ้โหตัวนี้เรียกว่าตอบโจทย์อะ แต่ราคาก็ใช้ได้เหมือนกันนะนี่ปุ่มลบปุ่มลบ กดปุ๊บลบ ว้าว feeling การเขียนโอเคเลยแหละ อ่ะ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันสำหรับ เอส ยี่สิบสี่ Ultra นี้ก็ไม่ได้เอามารีวิวการใช้งานอะไรมากมายนะครับเพราะว่ารีวิวส่วนใหญ่ก็มีกันหมดแล้วนะก็เดี๋ยวเอามาใช้งานเลยก็แล้วกันเนาะอ่ะนี่ เอส ยี่สิบสี่ Ultra นะครับ